กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Redsun Thailand นะ ตอนนี้ กำลังจะไปทำบุญกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าผมตื่นสาย คนอื่นเขารอกันเป็นชั่วโมงแล้วนะไปผมต้องโดนด่าแน่เลยว่ะ ช้าแค่ไหนเราต้องตามไฟแดงนะครับ ใจเย็นไว้เย็นไว้ ตอนนี้เขาไปรวมตัวกันที่ปตท.ปู่เจ้านะครับ ผมตื่นสายผมขอโทษครับทุกคนผมขอโทษครับ <laughs> โอ้ย เราจะไปบริจาคของให้ ไฟไหม้นะครับในเขตกรุงเทพนะครับ แล้วก็จะเอาเงินไปสมทบทุนร่วมบริจาคกับเขาเอาละคนดูยังไงขออนุญาตไปเจอกันที่ปั๊มปตท.ก็แล้วกันนะครับขอใช้สมาธิในการขับรถกัน
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ไปใส่ โอ้ หลายแถววะ เติมน้ำมันยัง ฮะ ได้ไหมไม่เติม ว่าไงท่านกบเขียว ฮะ ไปซื้อถุงมือแล้วผมก็แวะเข้าไปบ้านพี่นึกว่าพี่ยังไม่มา
แวะพี่ไอที่ไหน
ไปบ้านพี่ไง <laughs> ไปเรียก
หรือบ้านใคร
ไอ้ตีอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ยว่าแล้ว ไอ้ตีออกจากบ้านได้กูซวยอีกแล้ววันเนี้ย <laughs> ฮะ สายเขียวสายเกษตรกร เฮ้ย ว่าไงคุณน่ะ คุณต้องใส่นี่กันโดนจับยันอย่างดี <laughs> เฮ้ย นี่เอาเข้าท้องไม่ได้นะ
บอกว่าจะใส่กระทิงแดง ทำไมทำแบบนี้
นี่ตำรวจเจอนี่ตำรวจโบกผ่านนะเนี่ย
โจ้
อะไรเนี่ย เอาแล้วครับคุณดูตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกันแล้วนะครับมีกี่คันมัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 14 คันแล้วเดี๋ยวไปรวมกับฝั่ง สุขสวัสดิ์อีกที่นึงนะฮะกลุ่มเราอยู่ฝั่งสุขสวัสดิ์ก็มีนะครับ
Okay.
เติมน้ำมันยัง
เติมแล้ว
ยังไม่เติมเลยว่ะเติมน้ำมันกัน เติมน้ำมันกัน มี20 บาทยืมตังค์เติมน้ำมันหน่อย
โอ้ยเฮีย
<laughs> อยู่ไหนว่าตังค์เติมน้ำมันกูเนี่ย
เมียใหม่ไม่ให้ตังค์เหรอ
เฮ้ยเมียใหม่คนไหนวะโอ้โห
เลิกกับเมียแล้วลิกแล้วลิเลยนะ
ธรรมดา ได้เวลาเดินทางกันแล้วนะครับ ใช่ไหม เนี่ยข้างหลังเนี่ยจี๊ดสุด สลับฟันปลานะครับสลับฟันปลา ออกจากซอยแถวตอนเรียงหนึ่งครับแถวตอนเรียงหนึ่ง โอ้ เงิน 5,000 นี่ไปกันเยอะจังวะ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะคนดู สองแถวสองแถว สองแถว สองแถว เราคนเยอะนะคนดูทริปนี้มี หลายคันมากเลยนะครับนานๆได้ออกแบบนี้ทีนะคนดูแทบจะไม่ได้ออกแบบกันเยอะๆอย่างนี้นะครับ จะส่วนมากก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็ไปมิทติ้ง นะฮะบางปูบางแสนสองนะครับ ใครนำวะไม่บอกให้เขาขับเรียงสองก่อนวะ โอ้ย ตอนเรียงหนึ่งทำไม ตอนเรียงหนึ่งแถวมันยาวถนนกว้างๆเนี่ย ให้สัญญาณกันนะครับให้สัญญาณกันชี้ธงชี้เท้าออกมาครับ ชี้ธงชี้เท้าออกมาโอเค
I give in to the lesser fight. My body aches
ไปครับไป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  วู้ วู้ไป เดี๋ยวพาเที่ยวสะพานภูมิพลครับคนดู เออจวดไปเลยจวดไปเลย มีแต่คนขับเก่งๆว่ะแม่งหายกันหมดแล้วไปไปไป เดี๋ยวตรงนี้มันลื่นนะคนดูเราต้องขี่รถกลับก่อน นี่เบาๆเบาๆเนียนๆเบาๆเนียนๆ โอเค ได้มีแต่พวกโหดๆว่ะ ไหนบอกเป็นทีมกันว่าบิดทีมันหน้าหงายเลยที่ไหน120ไหนมันบอกครับ80ไป ไปแล้วครับน้องมัส น้องมัส มีใครลังไทยอีกไหมวะ มีเสียปองแล้วมีอีก 2-3 คัน เสียปองให้สัญญาณมือแล้วนะครับว่าให้เบาเบาเบาได้เบา R15 ขับเลยไปนู่นอ่ะ R15 ขับเลยไปนู่น มีคันหนึ่งขับเลยไป R15 ใช่ป่ะ กลุ่มเราเหรอ ใช่ใช่ แล้วตอนนี้ก็มาครบทีมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็มารับเนี่ย ท่านมหา นะครับท่านมหาคือใครเดี๋ยวได้ดูกันนะครับ แล้วก็ น้องกิฟต์นะครับ เมียท่านมหานะครับ
Okay.
ถ้าคนดูอยู่ในช่องผมก็จะคุ้นๆ Ninja400 สีน้ำเงินนะครับ นี่ซนจริงๆมหาเนี่ยเป็นไง <laughs> ทักทายจานแชมป์แล้วครับ <laughs> เบาได้เบาเบาได้เบา นะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าทริปบุญน่ารำคาญนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ
Okay.
แอดมินเจนนี่นะครับเป็นคนนำแล้วก็เป็นคนเปิดทริปนี้ด้วยฮะ นี่เรื่องราวดีๆเราต้อง นำมาให้ท่านผู้ชมชมนะฮะ แอดมินเจนนี่นี่คือว่า จะจัดทริปบุญตลอดนะครับ ก็จะมีทริปเข้ามาเรื่อยๆนะฮะก็มี แหล่งข่าวที่ไหนนะครับบริจาคหนังสือน้องๆ ปีใหม่วันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมาตลอดนะครับนี่ก็ทริปนี้ก็เราก็ไปบริจาค ของให้กับผู้ที่ประสบ อุทกภัยไม่ให้อัคคีภัยนะครับ ในครั้งนี้ นี่เรื่องราวดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นได้เพราะแอดมินเจนนี่นะครับแล้วก็ด้วยความสนับสนุนจากเพื่อนๆในกลุ่ม Friend's Street นะฮะ เป็นไงมันก็ เป็นเรื่องราวดีๆที่เราอยากพาเพื่อนๆในกลุ่มไปทำกันนะครับ
Okay.
เราไม่รู้หรอกว่าเงินที่เรานำไปเนี่ยมันน้อยหรือมันมากนะครับแต่เราได้ทำเนี่ย คนอื่นได้รับแน่นอนนะฮะ เขาก็ได้ เงินช่วยเหลือเราก็ได้อิ่มอกอิ่มใจได้บุญว่างั้นเถอะ นะครับ ดับเครื่องก่อน
มอไซค์สีฟ้าของใช่ครับมอไซค์สีฟ้า
ไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวเสียเล็กเสีย
เฮ้ยของไอ้เนี่ย เอาหน้าออกมาเลยได้ถ่ายรูปได้
ครับครับ
ไอ้มอไซค์เนี่ยมันเป็นนั่นไหน ไอ้ก๊อฟเรียกไอ้นี่เอามอไซค์ออกมา
ไปออกก่อนครับ เดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์เขาเรียนเข้าเรียนเข้าใจเย็นใจเย็นเลยครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นพระใจเย็น เดี๋ยวพระใจเย็น เดี๋ยว
คันแดงคันแดงถอยหน้าหน่อยครับคันแดงนิดเดียว สวยงามเลยพี่กับคันเขียวเนี่ยครับถอยหน้าหน่อยถอยหลังหน่อยนะครับถอยหลังนิดเดียว โอเคครับอย่าเลยเส้น สีเขียวถอยหลังหน่อยครับสีเขียว
โยกให้แกหน่อย
น่าจะเลยเส้นสวยงามเลยพี่ โอเคครับ